สวัสดีค่ะว่าที่คุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเฉลยนะคะ ข้อสอบเป็นแนวข้อสอบครูผู้ดูแลเด็กนะคะ ฉบับล่าสุดปีพ.ศ. 2564 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ 1 ปรัชญาการศึกษาประถมวัยกำหนดอายุพัฒนาการเด็กไว้เท่าใด คอควาย แรกเกิดถึง 6 ปี ข้อ 2 พัฒนาการในแต่ละวัยอาจเกิดขึ้นตามวัยมากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับข้อใด งองู ถูกทุกข้อ นั่นก็คือสภาพแวดล้อม การอบรมเลี้ยงดู ประสบการณ์ที่เด็กได้รับ ข้อ 3 ระยะเวลาเรียนที่ใช้ในการจัดประสบการณ์ให้เด็กปฐมวัยคำนึงถึงขอไข่อายุ ข้อ 4 สาระการเรียนรู้ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็ก 3-5 ปีประกอบด้วย กี่ส่วนอะไรบ้างกอไก่ 2 ส่วน คือ ประสบการณ์สำคัญและสาระที่ควรเรียนรู้ ข้อ 5 ข้อใดไม่ใช่สาระที่ควรเรียนรู้ตามโครงสร้างหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2546 งองู สิ่งมีชีวิตบนโลก ที่ถูกต้องนะคะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ธรรมชาติรอบตัว ข้อ 6 การสอนตามแนวคิดนีโอฮิวแมนิสต์มีแนวคิดที่เชื่อว่า คอควายเด็กเปรียบเสมือนกิ่งไม้อ่อนที่ดัดง่าย ข้อ 7 ข้อใดคือระยะความสนใจของเด็กปฐมวัยในอายุ 4 ปี คอควายประมาณ 12 นาที ข้อ 8 กิจกรรมที่เด็กมีอิสระเลือกเล่นเสรี ควรใช้ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมเท่าใดจึงจะเหมาะสม งองู ประมาณ 40-60 นาที ข้อ 9 ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมเสริมประสบการณ์ งองู การวาดภาพระบายสี ข้อ 10 ข้อใดคือขั้นตอนแรกในการจัดทำแผนประสบการณ์ให้บรรลุจุดหมายของหลักสูตร ขอไข่ ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2546 และเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ข้อ 11 การกำหนดหัวเรื่องในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก สามารถทำได้ 3 วิธี ข้อใดไม่ใช่ คอควาย ผู้บริหารกับผู้สอนร่วมกันกำหนด ไม่ถูกต้องนะคะที่ถูกต้องก็จะมีผู้สอนและเด็กร่วมกันกำหนด ผู้สอนเป็นผู้กำหนด และเด็กเป็นผู้กำหนดค่ะ ข้อ 12 ข้อใดคือองค์ประกอบที่สำคัญในการเขียนแผนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย งองูถูกทุกข้อ ก็จะมีจุดประสงค์ สาระการเรียนรู้ กิจกรรมสื่อและการประเมินผลนะคะ ต่อไปข้อ 13 ข้อใดคือการจัดมุมประสบการณ์ที่เหมาะสมที่สุดกอไก่ มุมวิทยาศาสตร์อยู่ใกล้มุมศิลปะ ข้อ 14 ข้อใดคือคุณสมบัติข้อแรกของครูปฐมวัย ที่ผู้บริหารศึกษาควรคำนึงถึง คอควายมีวุฒิทางการศึกษาด้านการอนุบาล หรือผู้ที่ผ่านการอบรมเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย ข้อ 15 ข้อใดคือบทบาทของชุมชนในการจัดการศึกษาปฐมวัย กอไก่ สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษา ข้อ 16 ข้อใดคือความหมายของคำว่า เด็กที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ขอไข่ เด็กที่มีสภาพร่างกาย สติปัญญา อารมณ์จิตใจ ที่แตกต่างจากเด็กปกติทั่วไป ข้อ 17 ใครเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างรอยเชื่อมต่อระดับปฐมวัยกับระดับประถมศึกษาปีที่ 1 กไก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ 18 ข้อใดคือช่วงของวัยเด็กที่สำคัญที่สุดที่สมองของเด็กเจริญเติบโตและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ขอไข่ 0-3 ปี ข้อ 19 การจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยอายุ 3-5 ปี ควรจัดลักษณะรูปแบบใด กอไก่ กิจกรรมบูรณาการผ่านการเล่น ข้อ 20 ข้อใดคือประสบการณ์ที่สำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา กอไก่ การคิด การใช้ภาษา ข้อ 21 การจัดการศึกษาปฐมวัยสำหรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะที่มีความเสี่ยงต่อสภาพความผิดปกติ ซึ่งพ่อแม่หรือผู้เลี้ยงดูต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดมากที่สุดคือ กลุ่มเด็กอายุเท่าใด คอควายต่ำกว่า 3 ปี ข้อ 22 กิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดทั้งในกลุ่มเล็กและกลุ่มใหญ่ ไม่ควรใช้เวลาต่อเนื่องนานเกินกว่ากี่นาที คอควาย 20 นาที ข้อ 23 การประเมินเด็กปฐมวัยยึดวิธีการใดเป็นส่วนใหญ่ ขอไข่ การสังเกต ข้อ 24 พัฒนาการของเด็กมีผลมาจากอะไร งองู วุฒิภาวะและการเรียนรู้ ข้อ 25 พฤติกรรมที่เด่นชัดที่สุดของเด็กวัยก่อนเข้าเรียนคือพฤติกรรมใด คอควาย เล่นสมมุติ ข้อ 26 บุคคลใดที่มีอิทธิพลในการพัฒนาพฤติกรรมพึงประสงค์ หรือไม่พึงประสงค์ของเด็กทารก และเด็กวัยก่อนเข้าเรียนมากที่สุด ขอไข่ พ่อแม่ ข้อ 27 พ่อแม่ที่อบรมเลี้ยงดูลูกอย่างเข้มงวดกวดขันจะมีพฤติกรรมใดต่อไปนี้มากที่สุด งองู ให้ลูกปฏิบัติตามทุกสิ่งที่ตนคิดว่าถูกต้องและเหมาะสม ข้อ 28 การใช้เพลงประกอบการสอนช่วยฝึกทักษะด้านใดมากที่สุด กอไก่ ภาษา ข้อ 29 การเลือกเพลงประกอบการสอนเน้นเรื่องใดเป็นสำคัญ ขอไข่ เนื้อร้อง ข้อ 30 การเลือกใช้เกมประกอบการสอนควรคำนึงถึงข้อใด ขอไข่ วัยของผู้เล่น ข้อ 31 ข้อใดเป็นการเล่นที่บูรณาการเพลงเข้ามาด้วย งองู งูกินหาง ข้อ 32 เกมส่งเสริมการเรียนในข้อใด งองู ถูกทุกข้อ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรม ทักษะ และความรู้ ข้อ 33 ผู้ที่กล่าวว่าเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวสะอาด ผู้ใหญ่สามารถจะแต่งแต้มให้เป็นรูปอะไรก็ได้คือใคร คอควาย รุสโซ ข้อ 34 เพราะเหตุใดการอบรมเลี้ยงดูเด็กจึงมีความสำคัญมาก ขอไข่ เพราะเราสามารถจะพัฒนาพฤติกรรมเด็กให้ออกมาตามแนวทางที่ปรารถนาได้ ข้อ 35 แนวคิดในการอบรมเลี้ยงดูเด็กวัยทารกของนักจิตวิทยา ชื่อซิกมันด์ ฟรอยด์ได้เน้นความพึงพอใจของเด็กต่ออวัยวะส่วนใดของร่างกาย ขอไข่ ปาก ข้อ 36 เด็กสามารถเล่นรวมเป็นกลุ่มได้เมื่อเด็กอยู่ในวัยใด คอควาย 3-6 ปี ข้อ 37 การเล่นต่อไปนี้ ข้อใดไม่ได้เป็นพฤติกรรมการเล่นของเด็ก ขอไข่ การอ่านหนังสือ ข้อ 38 ในการจัดการเล่นให้แก่เด็ก สิ่งสำคัญประการแรกที่ครูควรจะทำคือ กอไก่ กำหนดจุดมุ่งหมาย ข้อ 39 งานศิลปะของเด็กมีลักษณะดังนี้ งองู แสดงออกอย่างง่ายๆ ตรงไปตรงมา ข้อ 40 การแสดงออกทางศิลปะของเด็กวัย 2-3 ปี มีลักษณะดังนี้ ขอไข่ ขีดเขียนซ้ำๆกัน ข้อ 41 วิธีการอบรมเลี้ยงดูเด็กที่เหมาะสมที่สุดของพ่อแม่ในการปลูกฝังจริยธรรมให้แก่เด็กคือวิธีการแบบใด งองู แบบประชาธิปไตย ข้อ 42 ในการปลูกฝังสร้างเสริมจริยธรรมให้แก่เด็ก พ่อแม่และครูปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุด กอไก่เป็นแบบอย่างที่ดี ข้อ 43 บุคลิกภาพของครูแบบใดที่จะเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาจริยธรรมให้แก่เด็กได้ดีที่สุด คอควาย มีความเมตตากรุณาและมีอารมณ์ที่มั่นคง ข้อ 44 เด็กทารกสามารถเรียนรู้พฤติกรรมเชิงจริยธรรมโดยวิธีใดมากที่สุด คอควาย เลียนแบบพฤติกรรมเชิงจริยธรรมจากคนเลี้ยงหรือผู้ใกล้ชิด ข้อ 45 การฝึกเด็กตักอาหารรับประทานเองควรทำได้เมื่อใด คอควาย เมื่อเด็กแสดงทีท่าว่าอยากจะตักอาหารรับประทานเอง ข้อ 46 การจัดกิจกรรมศิลปะสำหรับเด็กจะต้องคำนึงถึง กอไก่ วุฒิภาวะของเด็ก ข้อ 47 พฤติกรรมในข้อใดที่ครูไม่ควรปฏิบัติในขณะที่เด็กกำลังเล่น ขอไข่ เตรียมวางแผนการเล่นสำหรับวันต่อไป ข้อ 48 สิ่งที่สำคัญที่ครูควรคำนึงถึงในการกำหนดจุดมุ่งหมายในการเล่นของเด็กคือ งองู ความต้องการของเด็ก ข้อ 49 ในข้อใดไม่จัดเป็นพฤติกรรมของการเล่นของเด็ก กอไก่ การดูโทรทัศน์ ข้อ 50 การเขียนของเด็กที่เปลี่ยนไปชี้ให้เห็นถึงอะไร กอไก่ ความเติบโต 51 สิ่งที่ให้แก่ผู้เรียนและมีผลทำให้ผู้เรียนทำพฤติกรรมที่พึงปรารถนาซ้ำอีก เรียกว่า ขอไข่ แรงเสริม ข้อ 52 พัฒนาการทางเพศในช่วงใดที่ซิกมันด์ ฟรอยด์กล่าวว่าเป็นช่วงที่ควรส่งเสริมเรื่องการเลียนแบบบทบาทท่าทางเพศที่เหมาะสม คอควาย ระยะอวัยวะทางเพศ ข้อ 53 การสอนของมอนเตสซอรีจะเน้นพัฒนาการด้านใด งองู พัฒนาทางด้านสติปัญญา ข้อ 54 มอนเตสซอรีพบว่าเด็กที่มีความสนใจศิลปะและการอ่านช่วงอายุใด งองู 4-5 ปี ข้อ 55 ข้อใดเป็นคำกล่าวของจอห์น ดิวอี้ กอไก่ การศึกษาคือชีวิต ข้อ 56 จุดมุ่งหมายของการนิเทศการศึกษาปฐมวัยเพื่ออะไร คอควาย เพื่อปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอน ข้อ 57 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่เครื่องมือการวัดและประเมินผล งองู การประชุมปรึกษา ข้อ 58 แหล่งที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาความเชื่อมั่นในตนเองของเด็กต่อจากครอบครัวคือโรงเรียน ข้อ 59 เด็กในวัยใดสามารถบอกชื่อนามสกุลตนเองได้ กอไก่ 4 ปี ข้อ 60 กิจกรรมประจำวันที่ควรจัดสำหรับเด็กปฐมวัยมีกี่กิจกรรม ขอไข่ 6 กิจกรรม ข้อ 61 กิจกรรมใดที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์โดยใช้ศิลปะมากที่สุด คอควาย กิจกรรมสร้างสรรค์ ข้อ 62 การปั้นดินน้ำมันเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อส่วนใดของร่างกาย งองู พัฒนาการด้านร่างกาย ข้อ 63 กิจกรรมใดเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นตามความสนใจของตนเอง งองู กิจกรรมเสรี ข้อ 64 กิจกรรมใดที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษาของเด็กปฐมวัย ขอไข่ มุมหนังสือ ข้อ 65 กิจกรรมใดที่ส่งเสริมให้เด็กได้คิดและแก้ปัญหา งองู กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ข้อ 66 วิธีการใดที่ช่วยปลูกฝังเด็กให้เกิดคุณธรรมจริยธรรม กอไก่ การเล่านิทาน ข้อ 67 หม้อ เตา เครื่องครัว ควรนำมาจัดอยู่ในข้อใดต่อไปนี้ คอควาย มุมบทบาทสมมุติ ข้อ 68 ข้อใดไม่ควรปฏิบัติหลังจากเด็กเลิกเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง คอควาย ดื่มนมทันที ข้อ 69 การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ควรเน้นในเรื่องใด คอควาย ความพร้อม ข้อ 70 ข้อใดคือขั้นตอนแรกในการเขียนแผนประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ขอไข่ เลือกหัวข้อเรื่อง ข้อ 71 ข้อใดคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเขียนแผนประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย งองู เพื่อให้ครูได้วางแผนจัดกิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับเด็ก ข้อ 72 มาตรฐานปฐมวัยมีกี่มาตรฐาน ขอไข่ ข้อ 73 ข้อใดเป็นพฤติกรรมทางด้านพุทธิพิสัย งองู ความจำ ข้อ 74 สิ่งใดเป็นตัวถ่ายทอดทางพันธุกรรม กอไก่ ยีน ข้อ 75 พัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กจะเคลื่อนไหวต่อสิ่งใดก่อน ขอไข่ คืบ ข้อ 76 ฟันของเด็กทารกจะเริ่มขึ้นเมื่ออายุกี่เดือน คอควาย 6 เดือน ข้อ 77 ผู้ที่คิดริเริ่มพัฒนาการทางด้านสติปัญญาของเด็กคือใคร งองู เพียเจ ข้อ 78 อีริกสันได้ให้ความสำคัญของเด็กปฐมวัยว่าอย่างไร กอไก่ เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัว ข้อ 79 จุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยมุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาครบด้าน ยกเว้นข้อใด คอควาย การสังเกต ข้อ 80 ในการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยใครเป็นผู้ที่มีความสำคัญที่สุด งองู ครูผู้สอน ข้อ 81 การให้เด็กประดิษฐ์เศษวัสดุเหลือใช้ เป็นการทำกิจกรรมใด ขอไข่ กิจกรรมสร้างสรรค์ ข้อ 82 กิจกรรมใดที่ไม่ปรากฏในตารางกิจกรรมประจำวัน คอควาย กิจกรรมร้องเพลง ที่ถูกต้องนะคะก็จะมีกิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเสรี กิจกรรมในวงกลมนะคะ ต่อไปข้อ 83 คำคล้องจองมีวัตถุประสงค์ในการสอนเด็กอย่างไร งองู ถูกทุกข้อ นั่นก็คือเพื่อพัฒนาทางด้านภาษา เพื่อฝึกความจำ เพื่อฝึกระเบียบวินัย ข้อ 84 การจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยยึดหลักที่ว่า 1 แนวคิดเด็กสามารถเรียนรู้ได้หลายกิจกรรม 1 กิจกรรมสามารถเรียนรู้ได้หลายทักษะ และหลายประสบการณ์สำคัญ เป็นหลักการจัดการศึกษาปฐมวัยในข้อใด ขอไข่ การบูรณาการการเรียนรู้ ข้อ 85 กิจกรรมที่ฝึกฝนให้เด็กได้เปล่งเสียง เลียนแบบคำพูดของคน เสียงสัตว์ต่างๆ เป็นการส่งเสริมทักษะด้านใด งองู ทักษะด้านทางภาษา ข้อ 86 หน่วยที่เล็กที่สุดในสังคม และเป็นหน่วยที่สำคัญในการป้องกันไม่ให้เด็กเกิดพฤติกรรมที่เป็นปัญหาในเบื้องต้นคือ ขอไข่ ครอบครัว ข้อ 87 ข้อใดเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมทางด้านคุณธรรมจริยธรรม คอควาย น้องไก่แบ่งของเล่นให้กับเพื่อนๆ ข้อ 88 ข้อใดเป็นการแสดงออกทางด้านการสังเกต จำแนกเปรียบเทียบ งองู น้องเก๋ยืนกับเพื่อนแล้วพูดว่า เธอตัวสูงกว่าเรา ข้อ 89 ข้อใดเป็นการแสดงออกทางด้านการคิด ขอไข่ น้องนิดหยิบส้อมขึ้นมาแล้วพูดว่า เหมือนที่หวีผมเลย ข้อ 90 ข้อใดเป็นบทบาทของครูผู้สอนระดับปฐมวัย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 91 ข้อใดเป็นบทบาทของพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเด็กปฐมวัย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 92 ข้อใดไม่ใช่สิ่งแวดล้อมทางจิตภาพ คอควาย อาหาร ข้อ 93 การเล่านิทานให้เด็กปฐมวัยฟัง ควรใช้เวลาประมาณกี่นาที กอไก่ 10-15 นาที ข้อ 94 การเล่นเกมการศึกษาเป็นการฝึกให้เด็กพัฒนาด้านใด งองู ถูกทุกข้อ ก็จะมีเป็นการฝึกการสังเกตและจำแนก เป็นการฝึกคิดหาเหตุผล และเป็นการเรียนรู้ทักษะและพื้นฐานต่างๆ ข้อ 95 การเจริญเติบโตงอกงามในแต่ละด้านของบุคคลในทางจิตวิทยาเรียกว่า กอไก่ วุฒิภาวะ ข้อ 96 ฟันน้ำนมของเด็กจะเริ่ม 6 เดือนประมาณกี่ซี่ ขอไข่ 20 ซี่ ข้อ 97 การที่ครูดุเด็กชายแดงทุกครั้งที่เขาลุกจากที่นั่ง ปรากฏว่าพฤติกรรมการลุกจากที่นั่งของเด็กชายแดงเพิ่มขึ้น แสดงว่าการดุนั้นคืออะไร งองู การให้การเสริมแรงทางบวก ข้อ 98 ขั้นตอนของการจัดทำหนังสือสำหรับเด็กคืออะไร งองู สำรวจความสนใจ ลงมือเขียน ทดลองใช้ แก้ไขใหม่ และจัดพิมพ์ ข้อ 99 ข้อใดคือขั้นตอนแรกของการเตรียมความพร้อม ก่อนใช้สื่อสำหรับครูผู้สอนปฐมวัย ขอไข่ ศึกษาจุดมุ่งหมาย และวางแผนว่าจะจัดกิจกรรมอะไรบ้าง ข้อ 100 บิดาของการอนุบาลคือใคร คอควาย ฟอเบล ค่ะสำหรับแนวข้อสอบ 100 ข้อก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบนะคะ สวัสดีค่ะ